จังหวัดเชียงราย เมืองแห่งเจ็ดสายน้ำ สามสิบห้า ดอย พื้นที่แห่งนิเวศลุ่มน้ำโขง ซึ่งมีชัยภูมิเหมาะสมสำหรับการทำเกษตรกรรม ทั้งยังเป็นที่ตั้งของชุมชนชาติพันธุ์อันหลากหลาย
นักวิชาการชาวเยอรมันเคยกล่าวว่าที่ใดมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ที่นั้นย่อมเป็นที่หลากหลายของชีวภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดเชียงรายจึงถือได้ว่าเป็นพื้นที่แห่งอู่ข้าวอู่น้ำของภาคเหนือตอนบน จังหวัดเชียงราย มีพันธุ์ข้าว มากมายนะครับทั้งพันธุ์ข้าวที่เรียกว่าพันธุ์ข้าวพื้นเมืองนะครับที่มีที่ประจักษ์ในปัจจุบันก็เช่นครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูข้าวหอมแม่จันนะครับข้าวดอเหมยข้าวหอมมะลินะครับและก็ยังมีข้าวปีกนก ข้าวหอมพม่าต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกได้ดีในจังหวัดเชียงรายนะครับ พื้นที่ข้าวของเรานั้นได้ลดหายไปเรื่อยๆนะครับข้าวพันธุ์ดีๆงามๆของเราที่เคยเป็นเลี้ยงดูให้กับคนทั้งภาคเหนือและคนทั้งประเทศได้ลิ้มรสก็ได้สูญหายไปจากจังหวัดเชียงรายนะครับ
เดิมทีจังหวัดเชียงรายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัดเชียงรายของเราอะแต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วครับเพราะมันเป็นเป็นข้าวซึ่งมันประกอบไปด้วยสารเคมีหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นสมัชชาสุขภาพก็เล็งเห็นความสำคัญว่าเนี่ยจะได้จะให้ชาวนาของเขานี่ทั้งสิบแปดอำเภอเขาจัดจะเน้นนักเรื่อง เกษตรอินทรีย์นะครับ
สุขภาวะชาวนานะครับต้องมีความพร้อมทั้งกายใจสังคมและสติปัญญานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปการขับเคลื่อนประเด็นสุขภาวะชาวนานั้นเป็นประเด็นที่สำคัญกระบวนการโรงเรียนชาวนานะครับตามยุทธศาสตร์ข้าวจังหวัดเชียงรายนี้ซึ่งเราเรียกโครงการใหม่ว่าเป็นโครงการความสุข ชาวนาเชียงรายนะครับซึ่งเป็น คำตอบที่ชัดเจนว่าถ้าหาก ชาวนาเชียงรายของเราได้หันกลับมาทำเกษตรกรรมแบบอินทรีย์นั้นเนี่ยนี่แหละครับคือทางออกที่สำคัญก็คือเป็นทางออกแห่งความสุขของชาวนาเชียงรายอย่างแท้จริงนะครับ พี่น้องชาวนาของเราปัจจุบันนั้นทุกอำเภอได้หันกลับมา ทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้นได้พยายามลดละเลิกการใช้สารเคมีมากขึ้น
คำว่าวัฒนธรรม มันอยู่คู่กับคนล้านนา บอกว่าวัฒนธรรมการกิน วัฒนธรรมความเป็นอยู่ วัฒนธรรมในการเพาะปลูกในการ ใช้ชีวิตประจำวัน เข้าก็เหมือนกันเนาะเจ้าข้าเจ้าอยากที่จะฮื้อฟื้นฟูวัฒนธรรมในการปลูกข้าว วัฒนธรรมในการเกี่ยวข้าววัฒนธรรมที่ทำให้ออกมาเป็นเมล็ดข้าว แล้วก็ ถึงออกมาให้กับคนบริโภค อันนี้มันต้องใส่ใจเนาะเจ้า
ทุกวันนี้ครับเราอยู่ในภาวะที่เสี่ยงนะครับต่อการทานอาหารที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวหรือพืชผัก ผลไม้ต่างๆนะครับ ทุกวันนี้มันมีสารพิษเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น ในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับโดยเฉพาะเรื่องข้าวผมทางอบจเชียงรายนะครับก็ยินดีให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะในการที่จะมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้ให้แก่กันและกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทางอบจเชียงรายก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับ
เลยอยากจะให้ มานั่งอู้จากันเนาะมีเวทีเสวนาอีนะเจ้าแล้วมันก็จะเชื่อมโยงแหมเจ้าถ้าเรามีวัฒนธรรมแบบนี้นะเจ้าเอ่อเอาภูมิปัญญาเก่าๆเข้ามาใจเนี่ย พอนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังเขาอยากจะมาดูนะเจ้าสัมผัสกับ วิถีชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีโรงเรียนชาวนาเกิดขึ้นในพื้นที่ตรงนั้นแหมนี่นะเจ้า นะมันก็จะ มันไม่ต้องไปไหนแล้วเจ้าคนเนี่ย ก็จะมีอาชีพมันเหมือนกับการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน เอาทุกภาคส่วนเอาทุกกิจกรรมอย่างที่ข้าเจ้าว่าเนี่ยมาหลอมรวมแล้วก็เดินไปด้วยกันนะเจ้าข้าเจ้าว่ามันเกิดเกิดได้ได้เร็วขึ้น
ผลผลิตของการทำนาของเรานั้น จะต้องมุ่งที่เกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะนำผลผลิตนั้นไปขายในพื้นที่ที่คนที่รักสุขภาพเขาบริโภค แล้วก็จะขายได้ในราคาที่แพงกว่าข้าวปกติ ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าตลาดบนก็อยากจะเรียนพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่า เราต้องปรับปรุงวิธีการทำนาของเราให้เป็นการทำนาอย่างอินทรีย์แล้วก็พี่น้องก็จะมีสุขภาพดีมีรายได้ดีผู้บริโภคก็จะมีสุขภาพดีเช่นเดียวกัน
เราเคยถามไหม ว่าข้าวที่เรากินนั้น ปลอดภัยหรือเปล่า คนแต่ก่อนนั้น กินอาหารเป็นยา แต่พอมาถึงทุกวันนี้ คนไม่น้อย กินยาเป็นอาหาร นี่ก็คือความจริงของสังคมในวันนี้ สำคัญที่สุดนะก่อนจะมีนาอินทรีย์มีเกษตรอินทรีย์ต้องมีคนอินทรีย์คือในตัวคนเนี่ยต้องเป็นคนที่ปราศจากสารเคมีปนเปื้อน พูดง่ายๆว่าใครก็ตามที่ปราศจากอบายมุขในชีวิตคนนั้นเป็นคนอินทรีย์ จากคนอินทรีย์นี้พอไปทำเกษตรก็จะกลายเป็นเกษตรอินทรีย์ จังหวัดไหนที่ส่งเสริมเรื่องอินทรีย์เต็มรูปแบบจังหวัดนั้นเป็นจังหวัดอินทรีย์แต่ฝันของอาตมาไม่ได้หยุดแค่นี้ อาตมาปรารถนาให้ประเทศไทยทั้งประเทศนะ เป็นประเทศอินทรีย์ซึ่งจะเป็นเช่นนั้นได้เราต้องส่งเสริมเรื่องอินทรีย์ให้เป็นวาระแห่งชาติและอาตมาก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเราจะมีนายกรัฐมนตรีอินทรีย์ ซึ่งไม่โกงไม่กินไม่คอร์รัปชัน เป็นนักการเมืองไทยที่ไว้วางใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าอินทรีย์จึงควรจะมีความหมายกว้างขวางว่า อะไรก็ตามที่ปลอดภัยอะไรก็ตามที่ยั่งยืนอะไรก็ตามที่เมื่อเราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ
เพื่อเป็นการเริ่มต้น กิจกรรมการฝึกอบรมถอดบทเรียนองค์ความรู้ชาวนาอินทรีย์และศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตัวอย่างจึงเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงราย
คนโบราณแต่ก่อนเนี่ยเขาสืบทอดต่อๆกันมา แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนทั้งหลายไม่เห็นความสำคัญของข้าวพันธุ์พื้นเมือง จริงๆแล้วข้าวพันธุ์พื้นเมืองเป็นข้าวที่อยู่กับชั่วนานตาปีมาแล้ว สามารถปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติ ต่อต้านโรคแมลงต่างๆได้ดี ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆ แต่ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าข้าวพันธุ์พื้นเมืองจะต้องดีกับสุขภาพแน่ๆ เพราะว่าคนโบราณแต่ก่อนเนี่ยแข็งแรงไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนคนปัจจุบัน เพราะในเรื่องของเกษตรอินทรีย์เป็นวิถีชีวิตของคนโบราณมาแต่ก่อน แต่เนื่องจากว่าคนเราปัจจุบันเนี่ยมันขี้โลภมากเกินไป อยากจะได้ผลผลิตเยอะๆ เพราะว่าเขาไม่คิดถึงว่าสุขภาพเป็นอย่างไร ต้นทุนการผลิตเป็นอย่างไร สภาพสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไร มันก็เลยเป็นปัญหาเลยเรามาถอยหลังเพื่อตั้งหลัก ที่จะต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นไปในปัจจุบัน
คือสมัยก่อนเวลาเขาปลูกข้าวเนี่ยชาวนาเขาก็จะเอาข้าวเหนียวก่ำเนี่ยมาเป็นผญาข้าวนะคะปลูกไว้มุมใดมุมหนึ่งของนาเพื่อที่จะเรียกให้เรียกขวัญให้ข้าวในนาตัวอื่นเนี่ยเขาจะเร่งเติบโตพร้อมข้าวก่ำเพราะข้าวก่ำมันจะสุกนะคะ เป็นข้าวที่หุงทานแล้วอร่อยมากหอม คล้ายๆกับข้าวลืมผัวนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์ไว้แหมหน่อยลูกหลานจะได้ฮู้จักบ่ลืมข้าวชนิดนี้นะเจ้า
มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์ ซึ่งปัจจุบันนี้พันธุ์ข้าวดีๆ ซึ่ง ได้หายไปแล้วจากแปลงนาหรือจากความความเคยชินของชาวบ้านก็ขอใช้คำพูดของอาจารย์ดรเสรีพงษ์พิษกันละกันท่านบอกว่าเกษตรอินทรีย์ทำได้ถ้าใจปรารถนานะครับผมก็ทุกวันนี้ที่มันยากเพราะ ใจต่างหาก
ตัวเองนั้นทำงานด้านสุขภาพมาตลอด ถ้าหากเราจะทำนาแล้วต้องใช้สารเคมี คงจะมีผลกระทบ ต่อตัวเราเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้กินข้าวของเราคืออันดับสองที่จะรับผลกระทบจริงๆแล้วชาวนาของเราปัจจุบันเนี่ยน่าจะปรับ ปรับชีวิตของเราใหม่ให้เข้ากับบรรยากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั้นการทำงานทำนาช่วงเช้าก็คือช่วงตีห้าจนถึงแปดโมงเช้าเนี่ยเป็นอากาศที่กำลังดีและตอนเย็นนะครับช่วงสี่โมงถึงหนึ่งทุ่มหรือทุ่มกว่าๆเนี่ยเป็นช่วงที่ไม่ทำให้เราลำบากหรือเหนื่อยเกินไปแล้วก็จะทำให้เราได้งานมากขึ้น
ยอมรับความรู้หรือว่าแนวคิดใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ให้เข้าเข้ามาใช้ได้อะ
แล้วลองปรับทุกอย่างให้เข้ากับพื้นที่ของเรา แต่อย่าคิดว่าทุกอย่างมันต้องเป็นแบบตายตัวเราสามารถเอานำความรู้ทางภาคอีสานภาคใต้มาปรับที่ภาคเหนือก็ได้
ใช่ เป๊ะๆอะ อืม
หรือภาคเหนือไปปรับที่อีสานหรือภาคใต้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแปรรูปมาจากในฟาร์มเราเนี่ยแหละค่ะ มีทั้งข้าวและสมุนไพรค่ะ
มันมีทั้งข้าวแล้วก็สมุนไพรด้วยค่ะ
คือเราจะปลูกพันธุ์ที่เป็น commercialize ค่ะ ที่สามารถที่จะกินได้ขายได้แล้วก็บำรุงกับร่างกายด้วย เราก็จะมีพวก
เราก็จะมีลิปนะคะมีสครับข้าว
มีสเปรย์กันยุง
มีพวกยาดมยาหม่องน้ำมันเขียวด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะสร้างอัตลักษณ์ให้จังหวัดเชียงรายด้วยเกษตรอินทรีย์เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะของดีเชียงรายนะคะจะมาเชียงรายทีเนี่ยก็จะต้องมาหาของเกษตรอินทรีย์ต่างๆเนี่ยค่ะ
เราทำได้ทุกๆคนก็ต้องทำได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พันธุ์ข้าวที่เปิ้ลเลือกใช้ปลูกก็คือข้าวหอมนิลและข้าวหอมอุบล เป็นพันธุ์ข้าวที่มีลักษณะพิเศษคือหอมนุ่มอร่อยค่ะ เพราะเปิ้ลเชื่อว่าอีกสิบปีข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้ใช้ iPhone หรือ Samsung กันแล้ว แต่เชื่อว่าอีกสิบปีข้างหน้าเรายังต้องทานข้าวอยู่ค่ะ ดังนั้นเราเป็นคนไทยทานข้าวไทย เรามาร่วมกันปลูกข้าวด้วยกันนะคะ มันอยู่ที่ใจค่ะ เพราะว่าเมื่อใจเราเปิดรับแล้วเราทำด้วยใจแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าความสามารถของเราแต่ละคนค่ะ
จากข้อมูลนะครับที่ได้รับจากอนามัยฮะตำบลไทรขาวปรากฏว่าชาวบ้านนะครับมี สารเคมีตกค้างในร่างกายระดับสามระดับสี่คืออันตรายมากอ่ะทำไมอ่ะเราไม่หันกลับมาทำ อินทรีย์ที่จะทำให้เราขายข้าวได้ราคาดีและสุขภาพเราจะดีขึ้นเหมือนกับ ปู่ย่าตายายเราหันมาเลยครับมา เรียนรู้นะครับที่จะปลูกข้าวอินทรีย์กันเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่ใครอื่นนะสุขภาพของเราเองก่อนชาวนาก่อนแล้วก็ต่อผู้บริโภคได้ด้วยครับ
ข้าวที่เราผลิตนี้เราจะใช้คุณธรรมนำการผลิตสุขภาพดีไม่มีขายแต่ถ้าอยากได้เนี่ยเราต้องช่วยกัน ก็อยากจะให้พี่น้องเราเปลี่ยน วิธีคิดใหม่ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับ เรายินดีมากที่เราจะถ่ายทอดในเรื่องขององค์ความรู้ตรงนี้ เรียนรู้ตั้งแต่การ เตรียมดินจนถึงนับเม็ดข้าว
อยากให้ เกษตรกรพึ่งพาตัวเองให้มากค่ะลดรายจ่าย ลดต้นทุนในการผลิตตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านมาค่ะก็ไปเห็นเกษตรกรป่วยค่ะ ก็เลย มีความอยากจะทำยังไงให้เกษตรกรเปลี่ยนมาใช้อินทรีย์แทนใช้เคมีค่ะ
เป็นพันธุ์ธัญสิรินที่ทำกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ พันธุ์ธัญสิรินนี้มันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่อำเภอแม่สวยนะครับ ให้ผลผลิตสูง ต้านทานโรคและแมลงได้ดีกว่ากคหกชาวบ้านก็เลยทำกัน
ผลผลิตต่อปีปีหนึ่งผมทำได้สองรอบ รอบหนึ่งอยู่ประมาณ แปดสิบ ตันครับผมก็ตัวผลผลิตของผมที่ได้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมทำส่งออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขายในประเทศไทยครับผมตัวส่วนออกหลักแล้วก็คือตัวข้าวสีก็คือตัวข้าวเหนียวดำข้าวหอมนิลกับตัวไรซ์เบอร์รี่ครับผมซึ่งเมืองนอกเอาไปก็คือเอาสามารถเอาไปทำพวกพาสต้าสปาเกตตี้หรือว่าทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
คือเราเราไม่ได้ใช้สารเคมีมันก็ทำมีมีมีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะมันไม่ต้องไม่ต้องทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็สุขภาพเราก็ดีอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจอะค่ะในข้าวที่เราปลูก เวลาเราพูดหรือว่าเรากินอะเราก็มีความสบายใจค่ะมีความสุขใจอะค่ะ
ความสุขชาวนาเชียงรายจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับพลังความสามัคคีของทุกคน ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น บนแผ่นดินล้านนา
ถ้าเป็นไปได้อาตมาภาพเชื่อมั่นว่า โครงการนี้จะเป็นโมเดลจะเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดเชียงราย กลายเป็นจังหวัดอินทรีย์แห่งแรกของประเทศไทย และถ้าเราทำได้ประโยชน์ส่วนที่ผลทั้งหมดนี้ก็จะตกอยู่กับพี่น้องประชาชนนั่นเองญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมเป็นภาคีของโครงการนี้เราก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่เรื่องสุขภาพของคนทั้งแผ่นดินเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ อาตมาภาพมีปรัชญาอยู่ว่าความรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มต้นจากข้าวเมล็ดเดียว ฉะนั้น ชาวนาทุกคนเกษตรกรทุกคน ถ้าอยากมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อประเทศนี้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองก็ได้ คุณเป็นชาวนาอินทรีย์ให้ดี ถ้าข้าวของคุณทุกเม็ดเป็นข้าวอินทรีย์จริงๆนะ คุณกำลังรับผิดชอบต่อสุขภาพของเพื่อนบ้าน กำลังรับผิดชอบต่อสังคม กำลังรับผิดชอบต่อประเทศ กำลังรับผิดชอบต่อโลก และนี่แหละคือความรับผิดชอบร่วมกันของพวกเราทุกคน ความรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มต้นจากข้าวเมล็ดเดียว